สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนภาพสะเทือนใจผู้ป่วยก้มกราบเจ้าหน้าที่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนน้ำตาซึมไปตามๆกันเลยทีเดียวครับสำหรับทางเพจเส้นด้ายที่ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ป่วยเป็น HIV ไม่มีอะไรตกถึงท้องมา2วันแล้วรอความช่วยเหลืออย่างหิวโหยซึ่งทันทีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปในห้องเพื่อที่จะช่วยผู้ป่วยก็ก้มลงกราบทั้งน้ำตาเลยซึ่งถือว่าเป็นน้ำตาแห่งความดีใจแถมยังบอกกับเจ้าหน้าที่อีกว่าตัวเองนั้นป่วยโดยทางเพจเล่าว่าผมเป็น HIV พี่ไม่รังเกียจผมใช่ไหมน้ำตากับเสียงสั่นเครือที่ทำให้พวกเราเจ็บแปลบทันทีแม้ว่าจะเจอเคสหนักหนาสาหัสมาไม่น้อยผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายนี้ไม่มีอะไรตกถึงท้องมา2วันแล้วนี่เป็นข้าวมื้อแรกของเขาเราเจอเขาในสภาพอิดโรยตัวสั่นเทาร้องไห้ด้วยความสิ้นหวังสภาพร่างกายจิตใจเต็มไปด้วยความเครียดและความกดดันเกือบสัปดาห์ที่เขากักตัวเองอยู่ในห้องคับแคบเพราะต้องการรับผิดชอบต่อสังคมประคับประคองดูแลตัวเองเพียงลำพังไม่มีใครมาหาผมสักคนเลยพี่เขาบอกกับเราและก้มลงจะกราบทีมเส้นด้ายหน้างานทั้งน้ำตาเรารีบบอกให้ไม่ต้องกราบช่วยกันให้กำลังใจผู้ป่วยเร่งประสานไปยังโรงพยาบาลที่รับผิดชอบเพื่อให้ความช่วยเหลือเขาท่ามกลางการระบาดของโควิดผู้ติดเชื้อ HIV ต้องเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากมากขึ้นในการเข้าถึงระบบสาธารณสุขเพราะการเลือกปฏิบัติของสถานพยาบาลที่ไม่ต้องการเพิ่มความเสี่ยงให้กับตนเองส่งผลให้ผู้ป่วยที่มีเชื้อ HIV ถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าถึงบริการทางการแพทย์จำนวนมากเช่นผู้ติดเชื้อรายนี้ก่อนมาถึงมือเส้นด้ายก็ถูกสถานพยาบาลปฏิเสธรับเข้ารักษามาก่อนนี่จึงเป็นอุปสรรคสำคัญของผู้ที่ติด HIV ที่ติดโควิดไม่ว่าคุณจะเป็นใครเรายืนยันว่าเราจะปฏิบัติต่อคุณในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งเราหวังเสมอว่าทุกคนในประเทศนี้จะเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่ดีในประเทศนี้ตราบใดที่มีเส้นด้ายเราจะไม่ปล่อยให้คุณเจ็บปวดกับการเข้าไม่ถึงบริการสาธารณสุขที่ควรจะเป็นพื้นฐานชีวิตอยู่เพียงลำพัง #เส้นด้าย #เส้นของคนไม่มีเส้นโดยหลังจากที่โพสต์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยทีเดียวทั้งเป็นกำลังใจและขอบคุณทีมงานเส้นด้ายที่เสียสละเพื่อสังคมอย่างไรทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ